ขอเจริญพรทุกท่านที่ผ่านเข้ามาฟังในวันนี้ รายการธรรมละบท EP ที่ 56 แล้วนะครับ วันนี้อยู่ในเรื่องราวของพระเทวทัต ตอนที่2นะครับ มีด้วยกัน 7 ตอนนะ ครั้งนี้เป็นเรื่องยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะเข้าเรื่องพระเทวทัตเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเรื่องพระเทวทัตเลยนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยยังเล่ากัน ถึงเรื่องของเจ้านุรุทธะอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเชื้อราชวงศ์เหมือนกันราชวงศ์ศากยะนะครับ ก็เราก็จะบวชไปพร้อมๆกันด้วยกัน6คนเนี่ย แต่คนนึงเนี่ยเจ้าอนุรุทธะนะครับ เป็นผู้ที่ พี่ชายมหานามะอยากจะถามว่าตัวเองจะบวชหรือจะให้พี่บวชนะ ในตระกูลของเราอ่ะในวงของเราเนี่ยจะต้องมีใครสักคนหนึ่งออกบวชนะครับ เพราะว่ามีพี่ชายใหญ่ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยท่านออกบวชแล้วก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วด้วยดังนั้นเจ้าชายองค์อื่นๆเนี่ยจะต้องออกบวชตามนะ ทุกตระกูลเนี่ยมีสัมมาทิฏฐิเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้านุรุทธะเนี่ยไม่รู้จักแม้แต่คำว่าไม่มี แม้แต่ขนมไม่มีที่แม่ส่งมาเนี่ยก็กลายเป็นขนมทิพย์ที่น่ากินโอชารสไปเสียอีกนะครับ ส่วนวันนี้หลังจากที่แม่ก็ยังคงส่งไปอย่างนั้นนะและเจ้านุรุทธะของเราเนี่ยก็ยังคง เสวยขนมทิพย์ จากเทวดาที่ชื่อว่าขนมไม่มีอยู่นะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปมาติดตามกันได้ในชื่อตอนที่มีชื่อว่า จุดเกิดข้าวของเหล่ากษัตริย์นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปฟังกันหนังสือที่หลวงพี่นำมาอ่านให้ฟังทุกๆวันชื่อว่าพระธรรมปทัฏฐกถาแปลภาคที่1เล่มนี้นะครับก็อยากจะขอกราบก่อนอ่าน ทำความเคารพในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนในระหว่างนี้ก็อยากให้พวกเราได้รวมใจนิ่งๆจะได้เตรียมรองรับธรรมะทุกๆบท กันต่อไปนะครับ เราก็มาฟังกันต่อเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือถึงตอนนั้นเลยเนาะที่พอแม่ก็ยังคงส่งต่อไปเรื่อยๆตลอดเวลาที่ท่านเนี่ยเป็นฆราวาสนะครับ พระกุมารนั้นเนี่ยเมื่อไม่ทรงทราบแม้คำมีประมาณเท่านี้ จักทรงทราบถึงการบวชได้อย่างไร หมายถึงเจ้านุรุทธะนะ เพราะฉะนั้นพระกุมารจึงทูลถามพระพาดาว่า พระพาดาก็คือพี่ชาย ก็คือมหานามะนั่นเองนะ ชื่อว่าการบวชนี้เป็นอย่างไร เมื่อเจ้ามหานามะตรัสว่า ผู้บวชต้องโกนผมและหนวด ต้องนุ่งห่มผ้ากาสายะ ต้องนอนบนเครื่องราชด้วยไม้ หรือบนเตียงที่ถักด้วยหวาย เที่ยวบิณฑบาตอยู่ นี้ชื่อว่าการบวช เจ้านุรุทธะก็เลยทูลว่าเจ้าพี่ หม่อมฉันเนี่ยเป็นสุขุมารชาติ หม่อมฉันจักไม่สามารถบวชได้ เจ้ามหานามะจึงตรัสว่า พ่อ ถ้าอย่างนั้นพ่อจงเรียนการงานอยู่เป็นฆราวาสเถิด ก็ในเราทั้งสองจะไม่บวชเลยสักคนเนี่ยไม่ควร ขณะนั้นเองอนุรุทธกุมารทูลถามเจ้าพี่ว่า แล้วชื่อว่าการงานนี้เป็นอย่างไร กุลบุตรผู้ไม่รู้แม้สถานที่เกิดแห่งภัต จักรู้จักการงานได้อย่างไร ก็วันหนึ่งการสนทนาเกิดขึ้นแก่กษัตริย์สามพระองค์ว่า ชื่อว่าภัตเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน ต้องบอกก่อนว่าภัตในที่นี้ไม่ได้หมายถึงภัตตาหารที่ถวายพระอย่างเดียวนะคำว่าภัตในภาษาบาลีเนี่ยหมายถึงคำว่าข้าวสวยนะครับก็คือข้าวที่เรากินกันเป็นปกติเนี่ยแหละ นะก็อันนี้แหละเรียกกันว่าภัตนะครับ กิมพิลากุมาร รับสั่งว่าข้าวเนี่ยเกิดขึ้นในยุ้งฉาง ครั้งนั้นเองเนี่ยภัททิยกุมารก็ตอบตัดค้าน กิมพิลากุมารนั้นว่า ท่านยังไม่ทรงทราบที่เกิดแห่งภัต ชื่อว่าภัตเนี่ยย่อมเกิดขึ้นที่หม้อข้าว อนุรุทธะเนี่ยตรัสแย้งอีกว่า ถึงท่านทั้งสองก็ยังไม่ทรงทราบ ธรรมดาภัตเนี่ยย่อมเกิดขึ้นในถาดทองคำประมาณศอกกำเท่านั้น โอ้โห จุดเกิดข้าวของแต่ละท่านเนี่ยอลังการมากนะครับเหนือชั้นจริงๆได้ยินว่าบรรดากษัตริย์สามพระองค์นั้น วันหนึ่งกิมพิละกุมารทรงเห็นเขาเนี่ยขนข้าวเปลือกลงจากยุ้งฉางก็เข้าพระทัยว่า เข้าใจนะเข้าใจว่า ข้าวเปลือกเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วในยุ้งฉางนั่นเอง ฝ่ายภัททิยกุมารวันหนึ่งเนี่ยทรงเห็นเขาคดภัตออกจากหม้อข้าว ก็เลยเข้าพระทัยว่าภัตเนี่ยเกิดขึ้นแล้วในหม้อข้าวนั่นเอง ก็คือไม่เห็นก่อนหน้านั้นเลยนะ ส่วนอนุรุทธกุมาร ยังไม่เคยทรงเห็นคนซ้อมข้าว คนหุงข้าวหรือคนคดข้าว ทรงเห็นแต่ข้าวที่เขาคดเอาไว้แล้วเนี่ยตั้งวางไว้เฉพาะพระพักตร์เท่านั้น ท่านจึงทรงเข้าพระทัยว่า ภัตเนี่ยเกิดในถาดในเวลาที่ต้องการบริโภคนั่นเอง โอ้เรียกว่าสุขุมารชาติของแท้นะครับ กษัตริย์ทั้งสามพระองค์นั้น ย่อมไม่ทรงทราบแม้ที่เกิดแห่งภัตด้วยประการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเองอนุรุทธกุมารจึงทูลถามว่า ขึ้นชื่อว่าการงานนี้เป็นอย่างไร ครั้นได้ทรงฟังกิจการที่ฆราวาสจะพึงทำประจำปีมีอาทิว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องให้ไถนา ก็เลยตรัสว่า เมื่อไหร่ที่สุดแห่งการงานทั้งหลายจักปรากฏ เมื่อไหร่หม่อมฉันจึงจักมีความขวนขวายน้อยใช้สอยโภคะได้เล่าเจ้าพี่ คำว่าขวนขวายน้อยก็คือไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องพยายามในการประกอบหาเงินหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงตัวเองเลยนะครับเรียกว่าเหมือนมีเงินไหลเข้าตลอดเวลามีงานมีทำมีคนคอยดูแลตลอดเวลาเมื่อไหร่ล่ะจะถึงเวลานั้น เมื่อเจ้ามหานามะตรัสบอกความไม่มีที่สุดแห่งการงานทั้งหลายแล้ว ก็เลยทูลว่า ถ้าอย่างนั้น ขอเจ้าพี่นั่นแล ทรงครองฆราวาสเถิด หม่อมฉันเนี่ยหาต้องการด้วยฆราวาสนั้นไม่ ดังนี้แล้วเข้าเฝ้าพระมารดา กราบทูลว่าเจ้าแม่ ขอเจ้าแม่อนุญาตหม่อมฉันเถิด หม่อมฉันจักบวช โอ้แม่ได้ยินดังนั้นก็ตกใจนะ เมื่อพระนางทรงห้ามถึง3 ครั้งก็ตรัสว่า ถ้า เจ้าภัททิยะ พระสหายของลูกจักผนวชไซ ลูกจงบวชพร้อมด้วยเท้าเธอเถิด เจ้าอนุรุทธะของเราจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าภัททิยะนั้นทูลว่าสหาย การบวชของหม่อมฉันเนี่ยเนื่องด้วยพระองค์นะ ดังนี้แล้ว ได้ยังเจ้าภัททิยะนั้นให้ทรงยินยอมด้วยประการต่างๆพูดง่ายก็คือภัททิยะกุมารของเราปฏิเสธตลอดนะครับไม่ได้อยากบวชนะ แต่ในวันที่7เจ้าภัททิยะก็ทรงรับปฏิญญา เพื่อประโยชน์จะผนวดกับด้วยเจ้าอนุรุทธะนั่นเอง รับปฏิญญาก็คือสัญญานั่นแหละนะก็คือการทำสัญญากัน แต่นั้นเองกษัตริย์ทั้ง6องค์นี้คือภัททิยะศากยราช อนุรุทธะ อานันทะ พระคุ กิมพิละและเทวทัต เป็น7เพราะรวมด้วยอุบาลีนายภูสามาลา ก็คือช่างตัดผมนั่นเองนะภูสามาลา ทรงเสวยมหาสมบัติตลอด7วัน ประดุจเทวดาเสวยทิพยสมบัติแล้วเสด็จออกด้วยจตุรงคินีเสนา ก็คือ มีกองทัพ4เหล่าที่ติดตามไปด้วยนะครับ ประหนึ่งว่าเสด็จไปพระอุทยาน ถึงแดนกษัตริย์พระองค์อื่นแล้วทรงส่งกองทัพทั้งสิ้นให้กลับด้วยพระราชอาชญา ก็คือด้วยคำสั่งนะครับ เสด็จย่างเข้าสู่แดนกษัตริย์พระองค์อื่น ใน7คนนั้นเนี่ย กษัตริย์6พระองค์ทรงเปลื้องอาภรณ์ของตนของตน ทำเป็นห่อแล้วรับสั่งว่า แนะนายอุบาลี เชิญเธอน่ะกลับไปเถอะ ทรัพย์เท่านี้พอเลี้ยงชีวิตของเธอนะ ดังนี้แล้วประทานแก่เขา ตัวนายอุบาลีของเราเนี่ยกลิ้งเกือก รำพันแทบพระบาทของกษัตริย์6พระองค์นั้น คือร้องไห้เสียใจมากนะครับด้วยความที่ตนเองเนี่ยก็ติดตามดูแลพระกุมารทั้ง6มาตลอด เมื่อไม่อาจจะล่วงอาชญาของกษัตริย์เหล่านั้น จึงลุกขึ้น ถือห่อของเหล่านั้นกลับไป ในการแห่งชนเหล่านั้นเกิดเป็นสองพวก ป่าได้เป็นประหนึ่งว่าถึงซึ่งการร้องไห้ โอ้ป่ายังร้องไห้เลยนะ ป่าไม้นะครับหมายถึงป่าไม้รอบๆที่อยู่แถวนั้นนะก็คือประหนึ่งว่าถึงซึ่งการร้องไห้ แผ่นดินเนี่ยได้เป็นประหนึ่งว่าถึงซึ่งอาการหวั่นไหว โอ้ก็คือสั่นไหวเลยนะครับ ฝ่ายอุบาลีภูสามาลาไปได้หน่อยหนึ่งก็กลับคิดอย่างนี้ว่า พวกศากยะ ราชวงศ์เนี่ยดุร้ายนัก จะพึงฆ่าเราเสียด้วยเข้าพระทัยว่า พระกุมารทั้งหลายถูกเจ้าคนนี้ปลงพระชนเสียแล้วดังนี้ก็ได้ ก็ธรรมดาว่าศากยะกุมารเหล่านี้ทรงสละสมบัติเห็นปานนี้ ทิ้งอาภรณ์อันหาค่าไม่ได้เหล่านี้เสียดังก้อนเขละแล้ว ก้อนเขละก็คือก้อนน้ำลายนั่นเองนะครับเหมือนน้ำลายแล้วจากผนวดเนี่ย ก็จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเราเล่า ความหมายก็คือ แล้วเราล่ะ โอ้โหขนาดกษัตริย์เหล่านั้นยังออกบวชเลยนะแล้วเราติดตามมาตลอดเราไม่ได้มีทรัพย์สมบัติไม่ได้มีความสบาย ไม่ได้มีอะไรเพียบพร้อมเหมือนกษัตริย์เหล่านั้น เราจะอยู่ทำไม คือเราก็บวชตามท่านไปดีกว่า นะครับอันนี้นี่เห็นได้ชัดเลยนะ ว่าบุคคลที่ติดตามเคารพเทิดทูนดูแลมาตลอดเนี่ย แม้จะเป็นเหมือนผู้ปกครองนะ แต่ก็ให้ความรู้สึกรักและเอ็นดูรวมถึงท่านก็คิดได้นะว่า ตนเองเนี่ยก็ไม่ได้พร้อมไม่ได้มีความสุขสบาย ไปเทียบกับกษัตริย์เทียบกับพระราชาแล้วเนี่ยเขาพร้อมเขาสบายกว่าตั้งเยอะแต่ทำไมเขายังออกบวช โอ้ตัวเราดังนั้นควรออกบวชดีกว่าแปลว่าการบวชเนี่ยดีมากๆนั่นเองนะครับ บาลีละวันละคำวันนี้ก็เลยเสนอคำว่า ไม่ได้เกี่ยวกับการบวช เป็นคำที่เกี่ยวกับข้าวนะครับ อุคลิ อุคลิแปลว่าหม้อข้าวนะครับ ถ้าในยุคของเราอาจจะคล้ายๆหม้อหุงข้าวนะครับอันนั้นก็เป็นหม้อข้าวที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วนะเราจะนึกถึงหม้อข้าวโถข้าวอะครับที่เอาไว้เตรียมแล้วก็จะคดข้าวตักใส่ถาดใส่จานต่อไปนะครับนี่ก็คืออุคลิหม้อข้าวครับผม และอันนี้เป็นคำที่เป็นซัมขอไป <laughs> เป็นศัพท์ที่ไม่คุ้นเคยนะครับจะเป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยหน่อยแต่เราก็ได้เรียนรู้บาลีไปบ้างนะ ศัพท์บาลีที่ ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะหม้อข้าวเนี่ยเจอกันได้บ่อยๆนะเราจะได้รู้ว่าบาลีเนี่ยใช้คำว่าอะไรนะครับ ธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังทีละบทรับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขมีความสุขแช่มชื่นเบิกบานทั้งวันทั้งคืนตลอดไปกันทุกคนเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ